คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์ทวีนะครับ อาจารย์ทวีนะครับ ให้มานะครับ ท่านผู้ชม แปดห้าหนึ่ง แปดห้าสอง แปดห้าสี่ หกห้าหนึ่ง หกห้าสอง หกห้าสี่ สองตัวบนนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ล่างนะครับ ให้หลักศูนย์นะครับ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับ สายวิ่งสายลูด จัดเลยนะครับ ท่านผู้ชม หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดทวีนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ นะครับ สรุปเลข สาม ตัวตรงโต๊ดนะครับ แอดมินนะครับ แอดมินนะครับ สาม ตัวตรงนะครับ เต็งโต๊ดนะครับ ให้มานะครับ เก้าสี่เจ็ด เก้าสามแปด เก้าสี่เก้า เก้าสองเก้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้า สองตัวบนนะครับ สี่เจ็ด สามแปด สี่เก้า สองเก้า หนึ่งหก สามห้า สี่เจ็ด สามแปด สี่เก้า สองเก้า หนึ่งหก สามห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดมินนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบหก ธันวาคม หกสี่ นี้นะครับ ท่านผู้ชม เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ นะครับ เลขตารางมาให้นะครับ บนล่างอาจารย์คมนะครับ เลขตารางนะครับ มาให้นะครับ บนล่างนะครับ อาจารย์คมนะครับ ให้มานะครับ ท่านผู้ชม ให้หลักหนึ่ง หลักเจ็ด หลักแปด หลักสาม หลักหก หลักเก้า หลักสี่ หลักหนึ่ง หลักเจ็ด หลักแปด หลักสาม หลักหก หลักเก้า หลักสี่นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหน สำนักไหน นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ กราบสวัสดีครับ